Class size ไม่ใหญ่นะคะ นักเรียนไทยก็ประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ก็คือน้อยมากๆนะที่เนี่ยค่ะมีคาเฟ่นะคะหรือรีสอร์ทนะคะประมาณ สี่ร้อย กว่าร้านเลยนะคะในละแวกนี้
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะของห้องนี้นะคะเห็น The Shard ด้วยเนาะถึงแล้วนะคะน้องๆ อี ซี นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งกันนะคะเพื่อไปที่ Reception นะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะพี่โอก็อยู่ที่ อี ซี London แล้วนะคะ location ที่เนี่ยนะคะเดินทางง่ายมากๆเลยนะคะก็คือนั่ง Northern Line นะคะสายสีดำเนาะแล้วก็มาลงที่สถานี Angel นะคะบริเวณนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนะคะเขาชื่อคุณทอมค่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยค่ะมีคาเฟ่นะคะหรือรีสอร์ทนะคะประมาณ สี่ร้อย กว่าร้านเลยนะคะในละแวกนี้ทั้งตึกนี้นะคะก็เป็นของ อี ซี เลยนะคะมีทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะห้องเรียนประมาณ สิบห้า ห้องนะคะแล้วก็บรรยากาศห้องเรียนเนี่ยก็คือแบบ class size ไม่ใหญ่นะคะนักเรียนไทยก็ประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ก็คือน้อยมากๆนักเรียนทั้งหมดก็ สองร้อย กว่าคนนะก็คือแบบยังพร้อมรับน้องๆมาเรียนอยู่นะคะเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศนะคะตั้งแต่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กันนะว่าห้องเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวตามกันมาดูนะคะ ตอนนี้เขามีสอบอยู่นะคะน้องๆก็เลยแบบไม่เสียงดังเนาะ แล้วในเรื่องของกิจกรรมอะค่ะก็จะ มาดูที่บอร์ดนี้ได้นะคะมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่แบบเด็กๆสามารถแบบมา sign up แล้วก็แอบเห็นแบบ discount ก็คือแบบถ้าน้องๆคนไหนอ่ะแบบทานอาหารนะคะในละแวกนี้ก็สามารถกด discount อันนี้ไปได้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็น social program นะคะ จริงๆเหมือน activity ที่นี่ก็คือไม่ค่อยน่าเบื่อมีเที่ยวเล่นมีกินมีคลับอะไรอย่างเงี้ยครบไปหมดเลยนะคะ ก็นักเรียนที่นี่นะคะก็จะแบบได้ textbook เป็นของตัวเองนะคะตามเลเวลอันนี้ก็คือ บี ทู อันนี้ก็คือ เอ วัน ใช่ไหมคะเราก็จะเป็น textbook ที่แบบดูดีค่ะน้องๆค่ะแล้วก็แต่ละเล่มอะค่ะมันก็จะมี key อะค่ะมันจะมี access code ก็จะต้องแบบ แงะขูดตรงนี้ออกก่อนเนาะแล้วก็เอา key ไป log in แล้วเล่มพวกนี้มันก็จะใช้ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ได้ด้วยทีนี้คือหนังสืออะ คือดูดีมากค่ะทุกคนอะ เห็นหนังสือแล้วอยากมาเรียนไหม พี่อยากมาเรียนเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรหัสบอกว่าการยืมหนังสือออนไลน์เป็นยังไงนะคะซึ่งที่นี่ก็จะมีแอปพลิเคชันที่น้องๆสามารถเข้าไป อขอยืมหนังสือได้นะคะถ้าเกิดเป็นสีเขียวก็จะเป็นสำหรับ thirty plus อันนี้ก็คือ sixteen plus นะคะสำหรับน้องๆที่อายุ สิบหก บวกนะคะ โอเคค่ะและชั้นสองนะคะ
คือลืมบอกว่าที่นี่มีทั้งหมด สิบห้า classroom นะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นแบบห้องคุณครูอะค่ะ ชั้นสองเหมือน classroom จะมีแค่สองห้องเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะชั้นสามนะจ๊ะ ชั้นนี้ก็จริงๆก็จะมีห้องเรียนนะคะ สไตล์เดิมเลย แต่ว่า ห้องนี้เราแอบเห็นเหมือนแบบเป็นห้องไปละหมาดนะคะ ห้องนี้นะคะ แล้วก็ classroom ตรงนี้ก็จะเป็น classroom ที่ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็มีแบบ area ให้น้องๆแบบ ไปนั่งเล่นข้างนอกได้ด้วยอ่ะ ชั้นนี้นะคะก็เป็นชั้นสี่ก็จะเป็นแบบ สามสิบ plus นะคะ นักเรียนที่อายุเกิน สามสิบ ก็จะเรียนที่ชั้นนี้กัน คือเขาบอกว่าแต่ละชั้นนะคะก็จะมีห้องประมาณ สี่ classroom นะคะ ดูจากจำนวนเก้าอี้แล้วอ่ะห้องหนึ่งก็จะแบบมีนักเรียนไม่เยอะ แล้วห้องก็จะมีบอร์ดอธิบายกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นบอร์ดที่ช่วยในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ก็ขอเขาเข้ามาดูห้อง สี่ศูนย์สอง ตอนนี้จริงๆเขาเขาเบรกกันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเขาอยู่ level Advanced นะคะ ก็จะเป็นการเรียนที่ยากหน่อยนะคะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะแบบ เป็นห้องโค้งๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ ของห้องนี้นะคะ เห็น The Shard ด้วยเนาะ มีมุมคอมพิวเตอร์นิดนึงนะคะในชั้นนี้นะคะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่สำหรับแบบใครที่ต้องการมาใช้โทรศัพท์นะคะ ก็มานั่งที่ห้องนี้ได้เลยนะคะ ก็มีแบบพื้นที่ให้นักเรียนด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้น ห้า นะคะ อันนี้ก็เป็น computer area นะคะ ที่แบบน้องๆมาใช้ได้นะคะ อันนี้เป็น classroom นะคะ แอบเข้าไปดูนิดนึง ที่โรงเรียน อี ซี ก็จะแบบมีความเก๋ไก๋ก็คือเป็น interactive whiteboard นะคะ และอันนี้ก็คือจะเป็นห้องวงกลมนะคะ หวังว่าน้องๆอะค่ะทุกคนนะคะจะชอบโรงเรียน อี ซี London ที่นี่นะคะ เมื่อกี้เขาก็ให้อันนี้เป็นของที่ระลึกพี่โอด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบที่ใส่น้ำนะคะ แล้วก็เขียนคำว่า อี ซี London ด้วยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะ คือที่เนี่ยมีคลาสนะคะอายุ สิบหก บวก แล้วก็ สามสิบ บวก ก็คือจะแยกคลาสเรียนนะคะ อย่างชัดเจน แต่ว่ากิจกรรมแบบไปไป hang out ไปจอยกันด้วยกันนะคะ กิจกรรมก็เมื่อกี้ตามบอร์ดที่พี่โอบอกเลยว่ามันมีหลายอย่างมากๆเนาะสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะมาเรียนที่ อี ซี London นะคะ ก็สามารถติดต่อพี่ๆ IEC นะคะ เข้ามาได้ตามข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปของโรงเรียน อี ซี นะคะ หวังว่าน้องๆ หลายๆ คนคงจะชอบนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย